สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับเรียกว่าด่วนมากๆนะครับพิเศษจริงๆวันนี้เรามีรถที่น่าสนใจหนึ่งคันนะครับสาวกรีโวห้ามพลาดเหมือนเดิมสำหรับแฟนๆที่ขอกันมานะครับอยากหาสีดำนะครับไว้ใช้นะครับมาแล้วครับคันนี้ Hilux Revo สองจุดสี่ G นะครับได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น ราคาสุดคุ้มนะครับคันนี้เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะรุ่น G คันนี้ได้รุ่น G นะครับมีดีอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์นะครับเช็คได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช็คระยะต่างๆใช้อะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมั่นใจได้เลยนะครับมาคันนี้มาคันเดียวนะครับตอนนี้มาใหม่ๆยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับมาปุ๊บรีวิวปั๊บให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับท่านไหนที่สนใจโทรมาเลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินดีเซลยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับคันนี้นะครับคันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรโทรมาคุยกันนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับโทรทักโทรมาคุยทักมาคุยกันนะครับเอารถดีๆไปใช้กันนะครับคันนี้สวยจริงๆมาใหม่ๆนะครับนี่เรียกว่าล้างเฉยๆยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำสปายังไม่ได้ ปรับตัวรถแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะเราให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับเพียวๆอย่างนี้เลยนะครับคันนี้ข้อดีนะครับคันนี้จุดสังเกตนะฮะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime แอล อี ดี มาให้คันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับปี สิบแปด คันนี้ด้านล่างได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกพร้อมโครเมียมขอบโครเมียมสวยๆนะครับกระจังหน้าโครเมียมตัดสลับ piano black นะฮะสไตล์รีโวเท่ๆแบบนี้นี่เลยฮะข้อดีของรุ่นนี้นะครับโปรเจคเตอร์สวยๆมาแน่นอนนี่รถมาใหม่ๆยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสภาพเดิมๆมาอย่างนี้นะฮะยังสวยขนาดนี้นะครับปรับสภาพแล้วหายห่วงเลยนะฮะนี่แหละครับหน้าตาของเจ้า Revo สองจุดสี่ ปี สิบแปด เกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูคันนี้ท่านไหนที่กำลังมองหานะครับโทรด่วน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 เลยนะครับคันนี้มีคันเดียวนะฮะมาไม่เยอะสีดำนะครับหลายท่านเรียกร้องกันมาอยากได้สีดำนะครับเกียร์ออโต้ยกสูงมาแล้วนะครับคันนี้ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินดีเซลโทรมาเลยนะครับ add ไลน์ได้ด้วยโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันนะครับยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยสบายใจได้นะครับรถของเราทุกคันนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรวจเช็คประวัติได้เลยนะฮะคันนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเอามาถ่ายให้ดูกันก่อนมาดูโครงสร้างโอ้โหเนี่ยฮะ เดิมๆนะครับบางๆเดิมๆแบบนี้วินดีเซลเท่านั้นครับมีรถสวยๆให้คุณได้ใช้กันนะครับเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายอยู่ครบๆนะฮะมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะครับได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับพร้อม เอ บี เอส ยาง Dunlop Grantech มาให้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับโอ้โหยังใช้งานได้ดีนะฮะดอกยังลึกๆใช้งานได้นะครับปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มาใหม่ๆนะครับนี่คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสวยสมบูรณ์เดิมๆแบบนี้นะฮะนี่ขนาดเป็นรถเดิมๆนะครับมาใหม่ๆรีบถ่ายให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับกลัวจะมีคนแย่งเป็นเจ้าของไปก่อนนะครับนี่นะฮะท่านไหนที่กำลังมองหานะครับรถสีดำนะครับโทรหาวินดีเซลด่วนเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ ถัดมานะครับคันนี้แน่นอนครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแน่นอนนะครับตัดตัดสลับสีดำไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับโลโก้ Hilux บันไดข้างมีมาให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เราจะไปแบบเร็วๆนะครับดูแบบคร่าวๆกันก่อนว่ารถเดิมๆยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้สภาพดีขนาดนี้ถ้าปรับสภาพแล้วจะสวยขนาดไหนนี่ฮะเราเปิดเผยจริงใจนะครับถ่ายกันให้ดูเพียวๆเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะครับสัญญาณการขโมยมีมาให้นี่ฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนชัดเจน มือเปิดโครเมียมนะฮะเปิดออกมาตรงนี้โอ้โห สวยๆใสๆใหม่ๆปิ๊งๆแผงข้างประตูนะครับ วัสดุพลาสติกตัดสลับ ตัดสลับสีเงินนะครับมือเปิดโครเมียม piano black มีกระจกไฟฟ้ามาให้ที่วางแก้วชุดลำโพงเหมือนเดิมนะครับสมบูรณ์เหมือนเดิมนี่ฮะซอกหน้าเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขที่สำคัญรุ่นนี้พิเศษนะครับหนึ่งคือได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับสอง ลำโพง tweeter มีมาให้ด้วยอ่านะฮะสามคันนี้เบาะหนังให้ด้วยโอ้โห สีดำสี่ประตูเกียร์ออโต้เบาะหนังท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับด่วนเลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้าทักมาคุยกันนะครับด่วนๆเลยคันนี้น่าจะมาไวไปไวเหมือนกันนะครับสีดำมาไม่บ่อยนะครับนานๆมาที skid plate มีมาให้เหมือนเดิมนะครับซอกข้างนะครับตัวบริเวณเสาบีนะครับเสาบี น็อตเดิมๆไม่มีขันไม่มีไข นะครับบริเวณหูกรอนนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยฮะน็อตเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับตัวบริเวณขอบประตูเนี่ยฮะตัวบริเวณขอบประตูยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสีเดิมๆสีเดิมๆเลยนะฮะโอ้โห คุ้มค่ามากๆมาปุ๊บรีบรีวิวปั๊บนะครับกลัวคนอื่นจะขายไปก่อนนะครับคันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนนี่ฮะ สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์เลยนี่รถมายังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำสปานะครับดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ เอาละถัดมานะครับด้านใน นี่ฮะคันนี้ข้อสังเกตนะครับหนึ่งได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สอง ได้เป็นเบาะหนังรอบคันนะครับสามหมอนมีพนักแขนมาให้พร้อมที่วางแก้วโอ้โห ไม่ธรรมดาคันนี้ไม่ธรรมดา เท่านั้นยังไม่พอครับแอร์หลังมีมาให้แน่นอนโอ้โห พร้อมกับตะขออเนกประสงค์นะครับสองจุดบริเวณคนนั่งกับคนขับอืมคันนี้ มีดีจริงๆนะฮะ บริเวณด้านหลังนะครับได้เป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเบาะมี ไอโซฟิกซ์ มาเรียบร้อยนะครับมือจับขึ้นลงนะครับสะดวกสบายเหมือนเดิมนะฮะมือจับขึ้นลงสะดวกสบายเหมือนเดิมโอ้โหออปชั่นคันนี้ถือว่าให้มาดีนะครับให้มาดีมากหูกรอนนะครับไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดตัวสะโพกนะครับตัวสะโพกหลังตรงนี้นะฮะสปอร์ตเมดอาร์คอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยโอ้โห สวยมากครับคันนี้ใครที่กำลังมองหานะครับด่วนๆเลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า นี่ฮะ มาเร็วไปเร็วแน่นอนด้านในนะครับนี่ยังไม่ได้ทำสปาทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแชสซีโอ้โห ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานเลยได้เป็นยางดันลอปแกรนเทคปียี่สิบเอ็ดมาให้ ดอกยังลึกๆใช้งานได้ยาวๆนะครับด้านท้าย นี่ฮะด้านท้ายมือเปิดโครเมียมนะครับได้เป็นกล้องถอยมาด้วยโอ้โห พิเศษจริงๆนะครับคันนี้กันชนท้ายแบบ two-tone นะครับโครเมียมตัดสลับดำนะฮะบุคลิกดุดุแบบนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณกระบะท้ายเปิดออกมาตรงนี้ นี่ฮะ ใหม่ๆนะครับนี่เราจริงใจรีวิวนะครับมายังไงว่ากันไปอย่างนั้นเลยนะฮะนี่ฮะชัดเจนนะครับรถถือว่ามีการใช้งานนะครับมีการใช้งานตามธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของของของการใช้งานรถนะฮะกระบะนะครับแต่ว่าทุกคันนะครับอยู่ในสภาพที่สวยนะครับถือว่าใช้งานได้มาตรฐานเลยนะครับที่สำคัญรถทุกคันเนี่ยฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนี่ฮะ ตัวถังไม่มีตัดต่อใดๆนะครับเดิมเดิมเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะโอ้โห สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยครับ สี่ อาร์ อยู่ครบๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ น็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับสวยๆเลยโอเค คันนี้ได้เป็นตัว G นะครับเป็นตัว G Hilux Revo รุ่น G นะครับ G เราได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะได้เบาะหนังไฟโปรเจคเตอร์มานะครับ ถัดมานะฮะอันนี้ เนี่ยฮะตัวล้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแชสซีอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใด โอ้ คุ้มค่าจริงๆครับคันนี้ใครได้ไปนะครับ กระจกเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้โรงงานแน่นอน Toyota นะครับชัดเจน นี่ฮะแผงข้างยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะฮะเบาะยังใหม่ๆนะครับยังตึงๆเรียบๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับด้านบนมีตะขออเนกประสงค์ให้เฮดรูมสะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้โอ้โห นี่แหละฮะ สวยงามน่าใช้มากนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับซองใส่เอกสารใส่ของยังเรียบๆตึงๆไม่มีหย่อนไม่มีย้วยแอร์หลังมีมาให้รุ่น G คันนี้ได้เป็นรุ่น G นะครับ ถือว่าได้ออปชั่นเพิ่มเติมมาพอสมควร นะฮะเปิดออกมาบริเวณคนขับนี่ฮะบริเวณคนขับ เปิดออกมานะครับนี่ฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับใช้งานได้เลยกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับหนึ่งบานนะครับล็อกกระจก central lock มีมาให้พับข้างไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าลำโพง tweeter มีมาได้แน่นอนนะฮะซอกหน้าเดิมๆนะครับซอกหน้าเดิมๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใด skid plate มีมาให้แน่นอนนะครับตัว label นะครับ label ด้านข้างเนี่ยฮะเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะแต่อย่างใดนะครับโครงสร้างไม่มีโดนชนข้างมาแน่นอน นะฮะเนี่ยฮะน็อตหัวน็อตเดิมๆเลยครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดบริเวณสีนะครับบริเวณสีโดยรอบโอ้โห ปิ๊งมากครับคันนี้ที่สำคัญเบาะหนังไม่พอเอาเบาะไฟฟ้าไปด้วยนะครับปรับได้หกทิศทางแม่ มีดีจริงๆป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ด้านในนะครับคันนี้พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction พร้อมแอร์แบ็กในตัวนะฮะมีแป้นควบคุมแดชบอร์ดมาให้นะครับสั่งงานด้วยเสียงเรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับปรับ พวงมาลัยปรับได้สี่ระดับนะครับขึ้นลงหน้าหลังนะฮะตรงนี้ โอเค เลขไมล์นะครับคันนี้แสนสามนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบโลนะครับโดยประมาณเจ็ดสิบโลไม่มากไม่น้อยกำลังดี นะฮะตัว ด้านบนนะครับคอนโซลใสๆใหม่ๆสะอาดๆเลยนะครับรุ่น G เนี่ยฮะโอ้โห สวยปิ๊งๆเลยนะครับ สวยๆปิ๊งๆแบบนี้เลย เนี่ยฮะช่องใส่เอกสารนะครับอยู่ในสภาพ ใช้งานได้นะครับเล่มคู่มือต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับช่องใส่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับรุ่น G นะครับเราก็ได้เป็นกล้องถอยมาให้นะครับได้เป็นกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับชัดเจนนะฮะสะดวกสบายแบบนี้คันนี้ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลปรับได้เจ็ดระดับนะครับ power outlet มีมาให้สองจุดนะฮะมีช่องต่อ ยู เอส บี ให้นะครับช่องวางช่องวางของนะครับช่องวางแก้วน้ำมีมาให้เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้มีมี Dual Mode นะครับมี Dual Mode แบบตัวประหยัดกับตัวเร่งแซงนะครับช่องเก็บของตรงกลางนะครับแล้วก็มือเบรกนะครับแบบมือยก บริเวณพนักแขนนะครับเป็นแบบหนังสะอาดสะอาดนะครับเปิดออกมา ด้านในมี power outlet ให้หนึ่งจุดนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับรุ่น G มีให้มาเพิ่มนะครับมีของให้เพิ่มอีกนะฮะ ตรงนี้กระจกด้านบนนะครับปรับแบบมือยกนะครับตรงนี้คนขับนะฮะม่านบังแดดไม่มีกระจกให้แต่มีที่ใส่แว่นตาให้นะครับไฟส่องสว่างมีให้แน่นอนนะครับเปิดออกมาตรงนี้โอ้โหอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ นะฮะทุกจุดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับไฟปกตินี่ฮะท่านไหนกำลังมองหานะครับคุ้มๆเลยนะครับคันนี้ ศูนย์ หก สี่ แแปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินดีเซลนะครับจัดรถสวยๆมาให้แล้วคันนี้นะครับช้าหมดอดเท่แน่นอนไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เช่นเดิมครับคันนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail สองจุดสี่ ลิตร นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงแกร่งประหยัดทนทานไม่จุกจิกนะครับจัดไปเลยครับรีโวนะฮะโอ้โหคันนี้สภาพนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเราโชว์ให้ดูด้วยความจริงใจนะครับนี่ฮะทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์น็อตไม่มีขันไม่มีไขฝากระโปรงนี่ฮะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับซีลซิลิโคนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยฮะตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ในสภาพ สมบูรณ์เลยนะครับไม่มีชนไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับซีลซิลิโคนโอ้โหคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแผ่นเพลทนี่ฮะมาตรฐานเลยนะครับเดือน กันยาปีสิบแปดนะครับชัดเจนนะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้โอ้โหคันหน้านะครับเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยเนี่ยฮะ ปั๊ม L ยังอยู่นะครับน็อตไม่ไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดโอ้โห สวยงามมากๆนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ สำหรับท่านที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงสีดำนะครับคันนี้นะฮะมาแล้วนะครับ Hilux Revo สองจุดสี่ G นะครับได้รุ่น G ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณวิ่งประมาณเจ็ดสิบโลนะครับไม่เกินนะฮะราคาสุดคุ้มเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรโทรมาคุยกันเลยครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินดีเซลยินดีให้คำปรึกษานะครับเรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยสบายใจได้ออกรถได้ทั่วประเทศนะครับโทรมาคุยทักมาคุยกันเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะรถสวยๆคันถัดไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับสวัสดีครับ